เดี๋ยวจะให้ดูใต้ถุนห้องน้ำนะคะ นู่น ยกพื้นไง เสา เนี่ยค่ะ ใต้ถุนห้องน้ำ มันถึงได้สิ้น เงินเยอะไง มันทำห้องน้ำ ใต้หน้าผา ไหลหน้าผานู่นนะเห็นไหมข้างล่างนะ เป็นคาน เทคานเทพื้น แผ่นคอนกรีตสำเร็จมาวาง แต่ถ้าทำพื้นราบเนาะโอ้หมดห้องละหมื่นแค่นั้นแหละ มีมาก6ห้องนี่ก็ประมาณ 80,000 โครงหลังคาเหล็กก็ประมาณ120,000เศษๆนั่นแหละ แล้วมันจะล่อเข้าไป เห็นไหม ข้างล่างเป็นอย่างเงี้ย มันถึงได้ ทั้งเสียเวลามากทั้งหมดเงินมาก ดูบางท่อส้วมลงมา ตอนช่างเอาวงลงไปตั้งนะโหยิ่งทรหดใหญ่เลย หามมาลึงปึงปังลงมาจากข้างล่างนู้นนะใช้แรงคนหมดนะคะไม่ได้ใช้รถเครนยกนะ ดูสินะ โมทนาบุญกับนายช่างทุกคน ตั้งแต่เริ่มแรก ที่มาวางฐาน ห้องน้ำนี้นะคะ ผู้ใดนำมาใช้ ปลดทุกข์ถ่ายหนักถ่ายเบาขอให้พ้นทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์ทางกายและใจโดยทั่วกันนะทำยากเย็นลำบากมากเลยนี่ นายช่างแต่ละคนมีความอดทนทรหดมากค่ะ ตั้งใจทำกันอย่าง ไม่ยี่ละเลย ทำยากมากนี่หามวงลงมานี่ช่างคณะแรก มีนายเด็ดสุขเฟืองพ่อชาติ พ่อป้อมนายสมบูรณ์ขานป้องพ่อหนุ่มนายน้อยธามา นายดำขันป้อง นายช่างรุ่นแรก นู่นดูสิ ยากมากอะเนี่ย มาสำรวจงานกับยายมาตรวจงานวิศวกรใหญ่ นายช่างใหญ่ค่ะวิศวกรใหญ่นะนะ วิศวกรใหญ่ค่ะ ไงล่ะหน้างานผ่านไหม วิศวะ หน้างานผ่านไหมคะ กินยาเหรอลูก แล้วจำเป็นต้องใส่ระเบียงนะ ถ้าไม่ใส่ระเบียงคนมาก็ห้องน้ำก็ร่วงตกแน่ๆ มันก็เลยหมดเงินเยอะตรงนี้แล้วก็ช้าด้วยแล้วก็ โอ้ยทำยากมากเลย ขอบคุณนายช่างทั้งหลายที่มีวิริยะอุตสาหะนะคะ ขอให้นายช่างทุกคนจงเจริญ พร้อมด้วยเจ้าภาพถวายทรัพย์ปัจจัยเงินทองมา มีส่วนหินดินทรายค่าแรงช่างทั้งหลาย นะคะ จนสำเร็จลุล่วงเป็นรูปธรรมเนี่ยเหลืออีกประมาณ 10% ก็เสร็จแล้วค่ะ สาธุสาธุนโมทามิขอให้นายช่างทุกคนญาติธรรมทุกคนที่ ญาติ Saiboon Saitham ทุกคนที่มาส่วนร่วมด้วยช่วยกัน เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตทุกด้านทุกการด้วยกันทุกคนเถิน ห้องสุขาห้องนี้ห้องสุขาวดี สร้างถวายบูชาพระรัตนตรัยไว้ให้ลูกสาวลูกชายพระเจ้าที่จะมา บำเพ็ญ ขัดเกลาเผาลนกิเลสตรงนี้ได้ใช้ ถ่ายหนักถ่ายเบาได้ใช้ปลดทุกข์ ขอบุญนี้จงสำเร็จแด่ผู้ร่วมด้วยช่วยกันทั้งเจ้าภาพเงินทั้งเจ้าภาพแรงกาย ขนหินดินทรายขนปูนติดกระเบื้อง คุณแม่จึงได้ ใช้แรงกายคุณแม่เนี่ยมายอมติด กระเบื้องแม่ไม่มีเงินนี้แม่ก็ใช้แรงกายแม่แล้วมาทำเอาถวายพุทธเจ้า เห็นไหมคะ จะเสร็จเป็นรูปมาทำแล้ว จำเป็นต้องทำลูกกรงเพราะคนมาใช้ห้องน้ำจะได้ไม่ตกลงไป โมทนาสาธุสาธุสาธุ ให้ได้บุญนำกันสุขคนเด้อค่ะ เจริญสุขเจริญธรรมค่ะ หนูไปไหนกันนะเข้าป่าเข้ารกทำไม มากันไว้ หน้าปอหลออยู่นั่นนะ มาลูกมาเช้านี้เช้า23 กุมภาพันธ์ 65ค่ะอากาศหนาวเย็นมากเลย ห้องน้ำทูลเกล้าถวายพระรัตนตรัย มามามาลูกมามา มาเร็ว ยายทำงานก่อน